ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรามาตลาดมหาชัยนิเวศกันนะคะคุณผู้ชมคะแถวนี้แหละนะใกล้ๆบ้านแถวนี้ละค่ะมันเคยมาซื้อกับข้าวบ่อยอยู่นะแถวนี้นะคะ ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ แล้วก็ไปดูบรรยากาศของเขาด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มันก็มาอยู่นัดมหาชัยนิเวศนะคะ วันนี้ไปซื้อหมูมาได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ ร้อยหนึ่งนะสามชั้นนะคะ ช่วงนี้ช่วงเย็นนะห้าโมงกว่านะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะคะ มีเสื้อผ้าสวยๆเยอะนะคะเนี่ยค่ะ นี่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 ซ่อมเบิ่งนะคะซ่อมเบิ่ง ทางนี้ก็มีอาหารของมอญพม่านะคะ สาวมอญพม่าก็นั่งกินอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ
你那个超级本呢？
คนเยอะนะคะ จะมาซื้อปลา อะไรนะ ปลากระพงไปนึ่งนะไม่มีคนทำให้นะคะก็เลยอดแล้วนะไม่ได้กินอีกแล้ว ของขายเยอะมากค่ะของกิน ส่วนใหญ่จะเป็นของมอญพม่านะคะ เนี่ยค่ะ ก็คล้ายๆกับอาหารไทยเราเนาะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเรากินไม่เป็นนะ
จ้ายังช่วยไหมคะ มาแล้วเหมือนวันแล้วหมวยไปในที่เนี่ยละ
ช่วงนี้คนกำลังเลิกงานนะคุณผู้ชมค่ะคนกำลังเลิกงานค่ะ
มามาเนี่ยมาเนี่ยมา ไม่มาแล้ว
พามาดูบรรยากาศแถวนี้นะคะ ดูต้มเนื้อไหมอันนี้ต้มเนื้อ <laughs> คนชอบกินต้มส้มนะ อุ้ยเนื้อสดมากเลยนะ ดู เนื้อสดมากเลย ห้าค่ะ คนเยอะนะ คนเยอะ เยอะนะ มองไปมองมาเจอแต่สาวมอนนะคะ
เอ้ยเอาเลยมะ ตอนแรกนี่เลยมันเกิดมาเลยข้าวเลยตรงมาหินแฉะข้าวเลย
จะไปซื้อข้าวโพดตรงโน้นนะ มีไก่บ้านเลยนะ ไก่บ้าน โลร้อยร้อยร้อยเจ็ดสิบเนี่ย ไก่บ้านสดๆเลย เนี่ยเจ้านี้แหละ เขาไม่ทำให้นะ เราต้องเอาไปทำเองนะคะ เนี่ยค่ะ เขาไม่ทำให้ เนี่ยว่าจะมาซื้อข้าวโพดตรงนี้ เนี่ยนี่ข้าวโพดขาวเลยเหลือง
ค่ะข้าวโพดขาว
ข้าวโพดขาวใช่ไหม
ยี่สิบสามถุงห้าสิบเลยค่ะ
อ่า
อันนี้สวยค่ะ อร่อยด้วย
อืม
แค่จบละ
มีแต่เล็กๆอ่ะ
มันก็ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ใหญ่ที่สุดแล้ว
เออ อ๋อนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะสวยสวยงาม
สวยวันเนี้ย กินอร่อย
เอาถุง
เม็ดเขาใสมาก
เอาถุงนั้นค่ะ นี่ก็ได้ เอาเอาปลาทูไปตำน้ำพริกดีกว่าคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ เนี่ย ประมาณห้าตัวโลนะคะตัวใหญ่
เนี่ยนี่ใจเหนียวได้แค่บอกเข้า
ว่าจะเอาปลาไปนึ่งขี้เกียจ ถอดเกล็ดนะ ตัวใหญ่ๆ เลือกได้ด้วยนะคะนี่ค่ะ
นี่ไม่ได้ค่ะที่มาข้าวเพียง
นี่เลือกได้นะ ตัวใหญ่แต่ว่านี่มัน อ่าได้ยัง ได้ยังคะ เอาแค่นั้นก็ได้กี่กี่บาท โอเคห้าตัวสามห้านะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะ
เจ็ดสิบห้า
ถ้าเรามาเดินต่อซอยนี้นะคะ นมจีน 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 เดี๋ยวมาซื้อผักไปไว้กินกับน้ำพริกนะคะ นี่ผักแถวนี้นะคะ มีกำละห้าบาทสิบบาทนะคะนี่ค่ะ อันนี้กำละสิบเหรอคะ เลือกไปเลือกมาเลือกไปเลือกมาไม่รู้ได้กำไหนนี่ ผักบุ้งแล้วคะ ผักบุ้งห้าบาทนะนี่ค่ะ ผักบุ้งก็ลวกได้นี่ อันนี้ด้วยอันนี้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้ห้าบาทใช่ไหมคะ อ่ะ สามอย่าง ยี่สิบ อันนี้ก็ห้าบาทนี่นะนี่ค่ะ นี่นะคะได้ผักแล้วนะคะแล้วก็หมูนะคะแล้วอันนี้ปลา ปลาทูนะคะแล้วก็ข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวจะไปหาซื้อมะเขือเทศต่อค่ะ เมื่อกี้คนเยอะมากเลยคุณผู้ชมตอนนี้ก็ คนเริ่มหายแล้วนะคะ <laughs> ซื้อมะเขือเทศเอาไปไว้ตำส้มตำนะคะ คุณผู้ชมดูมะม่วงเนี่ยเขาขายเป็นตะกร้าตะกร้าแบบนี้เลยนะเนี่ย เห็นไหมคะ มะม่วงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขายแบบนี้แล้วค่ะ มาซอยนี้นะมากะว่าจะกลับมาซื้อมะเขือเทศนะเมื่อกี้เดินผ่านรอบหนึ่งแล้วนะคะ ที่บ้านมันมีกระหล่ำเหลืออยู่ค่ะ เนี่ยจะมาซื้อตรงนี้ ถุงละสิบบาทนะคะนี่ค่ะ สิบบาทสิบบาทนะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ ทางนี้ก็มีไก่นะไก่ นี่น่ากินไหม <laughs> ไม่ทอดนะ นี่ แล้วก็ขนมไข่เต่านะคะนี่ค่ะ นี่กว่าเขาจะได้นะร้อนๆเลย
ร้อนๆเลย อ่าฮะ
น่ากินนะใช้อะไรทำคะเนี่ยมันเหรอ
มันค่ะมัน
อ๋อแล้วสีม่วงอ่ะมัน
สีม่วงก็มันม่วงจ้ะ
อ๋อสีม่วงก็มันม่วงเหมือนกันนะคะพี่กำลังปั้นอยู่
ใช่ไม่ผสมสีอะไรทั้งสิ้นนอกจากมันอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
สีธรรมชาติค่ะพี่
อ๋อใช้มันล้วนๆเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อืมนี่นี่เนี่ยนะคะนี่ค่ะ
มันล้วนๆไม่ผสม
อืม โอเคนะคะขอบคุณค่ะขายดีๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าพี่กินไม่ได้ช่วงนี้ไออยู่ โอ้ไอแบบเนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อยาอยู่ <laughs> คุณค่ะ ผลไม้นะคะคุณผู้ชมค่ะโอเคนะอันนี้ก็ดู ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้มาซื้อกับข้าวนะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ ตลาดมหาชัยนิเวศนะคะอ่าก็ประมาณนี้นะคะช่วงห้าโมงเย็นนะคะ บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันนะคะกดกดกระดิ่งดำไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ